สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีตุลประจำวันที่ 3-9 ตุลาคม 2565 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง การอยู่ไม่ติดที่นะคะ เรื่องของยานพาหนะ เข้ามาเกี่ยวข้อง ข่าวเรื่องของการเดินทางไกลทางใกล้นะคะ การที่ต้องขยับขยายอยู่ไม่นิ่ง การงานนะคะ ช่วงนี้มีเรื่องให้คุณต้องปกป้อง หรือว่าถ้ามีโปรเจกต์ที่คุณทำอยู่นะคะ อาจจะต้อง ปกป้องนะคะ แล้วก็จัดการ present เตรียมตัวให้ดีนะคะ เพื่อให้โปรเจกต์โครงการของคุณดำเนินไปอย่างราบรื่น บางรายเกี่ยวกับคู่หุ้นส่วนหรือเจ้านายผู้ใหญ่นะคะ ที่จะเข้ามามีส่วนสำคัญในเรื่องของอาชีพการงานคุณในสัปดาห์นี้ เป็นสัปดาห์ที่ชาวตุลนะคะ ต้องเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อม เพื่อที่จะทำให้การงานนะคะ มีความก้าวหน้ามากขึ้น เกี่ยวกับการต่อสู้นะคะ การใช้ความเพียร ไม่ย่อท้อ การเงิน กว่าจะได้เงินมานะคะ อาจจะต้องเหงื่อออกเหนื่อยสักนิดนึง สุดท้ายนะคะ ก็จะสำเร็จได้ ช่วงนี้ดึงดูดโชคลาภฟุกๆนะคะ เรื่องของการเตรียมตัวเตรียมเงินไว้ยามฉุกเฉิน ก็ต้องมีในสัปดาห์นี้นะคะ ใครที่มีปัญหาการเงินก็เป็นสัปดาห์ที่เหมาะกับการพูดเคลียร์ เจรจาต่อรองนะคะ ก็จะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ สุขภาพเกี่ยวกับ ระบบเลือดนะคะ น้ำเหลือง ระบบขับถ่ายปัสสาวะ รวมถึงภัยทางน้ำนะคะ น้ำท่วม ขึ้นรถลงเรืออะไรก็ต้องระวังนะคะ คนโสดมีเกณฑ์ได้พบคู่ที่ถูกใจ บางรายเกี่ยวกับชาวต่างชาติ หรือคนในเครื่องแบบก็โดดเด่น ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ จะมีเรื่องจุกจิกแง่งอนบ้าง ทะเลาะเบาะแว้งบ้างนะคะ ก็ให้ประคับประคองให้ดี บางคู่อาจจะต้องห่างกันเพราะความรับผิดชอบในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ